ขอบคุณนะครับที่ที่วัดนะครับ แล้วก็ครอบครัวอันอบอุ่นนะครับของ aano นะครับ เอ พี ใช่ไหมนะครับแล้วก็ขอ ขอบคุณทีมงานจากเอเวอร์กรีนนะครับ นำโดย นะครับบอสใหญ่ นะครับทีมงานทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณทาง ผู้ร่วมทริปนะครับนั่นเป็นแขกไม่เป็นไรเนาะทางเอ็กซ์ต้านะ ครับก็ก็ก็ดีนะครับเพราะผมมากับพี่วัดนี่ครั้งที่สาม นะครับก็ก็คิดว่าประทับใจทุกครั้งนะครับผมคิดว่าการมาร่วมทริปเนี่ย ก็ถือว่า คนเราเนี่ยมันไม่มีความบังเอิญนะครับมาเจอกันเนี่ยมันต้องมีวาสนาร่วมกัน นะครับดังนั้นจริงๆแล้วนะครับอยู่ดีมันอยู่อยู่ด้วยกันทั้งสี่วัน นะครับคนในโลกมีทั้งเท่าไหร่นะครับเมืองไทยหกสิบห้าล้านเมืองจีนพันสี่ร้อยล้านนะครับเราก็มีอะไรที่ดีๆนะครับมีหลายๆคนที่เจอกันมาหลายครั้งแล้วนะครับก็ก็ประทับใจนะครับแล้วก็ผมว่าพี่วัดนะครับเอ็มเนี่ยดูแลลูกค้า ก็ผมก็ไปเยอะนะนะครับถือว่าค่อนข้างประทับใจนะครับทีมงานทุกครั้งแล้วก็ ก็ จริงๆอาทิตย์ที่แล้วผมไปฮ่องกง ตอนแรกว่าจะไม่ได้มาแล้วแหละก็เพิ่งกลับไป นะครับได้วันเดียวนะครับเลยบินบินกลับมาก็บอกอ่ะต้องต้องต้องมาแล้วก็ดูแล้วก็ ยังไงก็ ไม่ผิดหวังนะครับแล้วก็ดีใจนะครับที่ได้มาเจอพวกเราทุกคนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ทำให้ทริปนี้มีความสมบูรณ์ครับขอบคุณมากครับ
ก็ขอบคุณนะครับก็มันจะได้ไม่ต้องทำให้ เวลามันล่วงเลยไปมากนะครับกระชับแล้วก็สั้นๆกระชับแล้วก็สั้น
ตอนนี้ลิขสิทธิ์มาแล้วครับเฮียครับ
ๆพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมแล้วครับเดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากฟังบทเพลงเพราะๆนะจากเฮียวัฒน์